เมื่อรับสิ่งของได้มากก็จะต้องพยายามให้ในการให้นั้นให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคีในหมู่คณะและในชาติ ทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลาย มีความไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ช่วยที่ไหนได้ก็ช่วย ด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้
เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งครับคือเป็นงานอดิเรกซะส่วนใหญ่ในชีวิตนะฮะ ผมชอบทางด้านการปฐมพยาบาลด้วยครับก็เลย อยากจะทำด้านนี้มากกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นอาสาสมัครโดยทั่วไปนะครับก็จะต้องหาซื้อเอง พวกเวชภัณฑ์ยาผ้าก๊อซยาหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆต้องซื้อเองทั้งหมด ในส่วนนี้ก็จะแบ่งมาจากเงินค่าขนมได้รับจากทางบ้านเนี่ย 5,000 บาทครึ่งหนึ่งเอาไปเป็นค่าเวชภัณฑ์อีกครึ่งก็ไว้ใช้ส่วนตัว ที่ว่าในส่วนของผมนี่ ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนจิตรลดาในส่วนของอุปกรณ์ทำให้มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ ครับทำให้เป็นหน้าที่แต่ไม่ใช่หน้าที่ ผลตอบแทนในรูปของเงินคงไม่มีแต่ว่า อาจจะในส่วนของความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนเจ็บแล้วก็ความภูมิใจที่ได้ทำงานนี้ คือทางโรงเรียนแล้วก็ทางที่บ้านสอนมาตลอดว่า ไม่จำเป็นที่ต้องเป็น คนเก่งของที่บ้านและของโรงเรียนแต่จำเป็นที่ต้องเป็นคนดีของสังคม